กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma Musume Pretty Derby ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาอธิบายนะครับผมในส่วนของระบบสืบทอดของเหล่าสาวม้ากันนะครับนะ มีระบบการทำงานอย่างไรบ้าง และม้าตัวไหนครับผมเหมาะมากครับผมที่จะใช้ในเรื่องของการเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมคลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะ โดยเริ่มต้นครับผมก็ขอดูในส่วนของข้อมูลตัวเกมกันก่อนได้เลยนะหลังจากที่เราครับผมเข้ามาที่เกมนะครับผมนะจากนั้นก็ทำการเข้าสู่ส่วนของโหมดฝึกต่างๆนะครับผมนะพอเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับผมนะ
ダイワスカーレット、
ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างครับผมนะของเหล่าสาวม้าของเราทั้งหลายครับนะอ่าทีนี้ครับผมเราจะเลือกฝึกม้าตัวไหนบ้างครับผมนะก็มาเริ่มกันเลยครับสมมตินะครับผมในรอบนี้ผมอยากจะฝึกตัวของน้องโอคุริแคปนะครับผมขึ้นมา
行くわよ。オグリキャップだ。
อ่าจากนั้นครับผมเมื่อเราทำการกดเข้าไปปุ๊บนะครับผมมันจะมีหน้าตาครับผมซ้ายกว่าขวานะครับผมนะซึ่งตรงส่วนนี้ก็จะพูดอธิบายง่ายก็คือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แหละครับนะ อ่างั้นเราควรจะเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยังไงบ้างครับผมและใครควรจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเราบ้างนะก็มาดูกันครับหลังที่เรากดเข้าไปปุ๊บนะครับผมนะก็จะมีม้าทั้งหลายครับผมที่ไล่จากการฝึกของเรานะครับผมนะเลือกม้าตัวไหนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยม้าตัวนั้นครับผมนะก็จะมีการสืบทอดครับผมในส่วนของ stat ต่างๆนะครับผมนะซึ่งก็มีตั้งแต่พวกสายอ่า stat นะครับผมนะที่ออกมาเพิ่มตรงส่วนนี้เห็นไหมที่เป็นในส่วนของ power นะครับหนึ่งดาวนะครับผมนะค่ากัดหนึ่งดาวค่ากัดหนึ่งดาวครับรวมกันตรงส่วนนี้ครับผมนะดาวหนึ่งก็ได้ห้า stack สามดาวเบ็ดเสร็จก็คือสิบห้า stack นะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราได้ดาวเยอะกว่านี้ครับผมมันก็จะได้ stack ที่เยอะกว่านี้ตามไปด้วยครับต่อมาครับผมอันที่สองครับผมก็เป็นในส่วนของสีชมพูเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับผมในส่วนของแนวทางการวิ่งนะครับนะอันนี้จะเป็นในส่วนของสาย วิ่งนำนะครับผมนะก็ทำให้ม้าสายวิ่งนำของเราครับผม stat ดีขึ้นนะของวิ่งนำของผมก็เป็น A อยู่แล้วครับผมนะซึ่งถามว่าวิ่งนำเป็น A อยู่แล้วมันจะมีอะไรบ้างครับเวลามีการสืบทอดอะไรขึ้นมาเนี่ยครับผมนะเวลาโกง skill ส่ง skill ต่างๆครับผมมันมีโอกาสครับผมที่จะเปลี่ยนเป็น S ได้นะซึ่งถือว่าเป็น S ที่ถือว่าดีมากเช่นเดียวกันนะอันนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของสายไม้นะครับผมนะก็เป็นสองดาวครับผมก็จะอยู่ตรงส่วนนี้ก็มีโอกาสครับผมที่จะเปลี่ยนสายไม้ให้เป็นสองดาวเช่นเดียวกันเช่นเดียวกันครับผมนะอันนี้ครับผมก็จะเป็นในส่วนของสีอ่าชมพูครับผมในส่วนของสายวิ่งแทรกครับผมนะก็อยู่นี่นะซึ่งแน่นอนครับผมว่าโอกาสพวกนี้ที่ออกมาหนึ่งดาวก็จะยิ่งส่งผลตัวส่วนนี้น้อยตามไปด้วยนะมันเป็นการปรับ stat ครับผมในส่วนของค่าโดยรวมตัวส่วนนี้นะส่วนสีเขียวครับผมจะเป็นในส่วนของท่าไม้ตายนะครับผมนะจะมีตั้งแต่ม้าสามดาวขึ้นไปดังนั้นม้าสองดาวอย่างเช่นตัวของไดวาสกาเลตของผมเนี่ยยังไม่มีนะครับผมในส่วนของสีเขียวถ้าอยากให้มีนะครับผมก็ต้องไปอัพดาวไดวาสกาเลตครับผมให้เป็นในส่วนของสามดาวนะครับผมนะแล้วถึงจะมี skill สีเขียวเข้ามาส่วนสีขาวครับผมก็จะเป็นการสืบทอดในส่วนของยีน skill ทั่วไปนะครับผมนะก็แล้วแต่ว่าจะสืบทอดอะไรขึ้นมานะครับนะอ่ะฮะตรงส่วนนี้นะอันนี้ก็แบบเดียวกันครับนะ สมมุติถ้าเกิดเราอยากได้ม้าครับผมนะที่มีในส่วนของ skill นะครับผมที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็ต้องหาเอานะครับผมว่าเออเราอยากจะปรับ skill ของม้า stat อะไรบ้างนะครับผมนะและแน่นอนครับผมว่าตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของความเหมาะสมนะครับผมด้านด้านซ้ายบนครับถ้าเป็นในส่วนของสามเหลี่ยมนะครับผมนะวงกลมนะครับอ่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมนี่คืออันนี้คือแย่มากนะครับผมนะถ้าเป็นวงกลมคือดีนะครับผมนะเราต้องหาครับผมให้ได้ม้าครับผมนะที่ออกมาเป็นวงกลมซ้อนอันสองอันนะครับผมนะงั้นเราจะรู้ได้ไงครับผมว่าเออม้าตัวไหนครับผมที่เป็นในส่วนของการวงกลมสองอันนะครับตรงส่วนนี้ครับผมเราจะขอแนะนำนะครับผมให้ใช้ในส่วนของระบบโปรแกรมช่วยในการคำนวณนะครับผมนะซึ่งก็มาจากเกมโทระนะครับผมนะลิงก์นะครับผมอยู่ด้านล่างใต้ description ครับผมนะสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะอ่ะพอเรากดเข้าไปในลิงก์ครับผมออกมานะครับผมนั้นมันก็จะขึ้นหน้าต่างตามนี้เลยครับ อ่ะก็เข้ามาครับผมในส่วนของเกมโทล่านะครับผมนะจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับโดยหลักๆเมื่อกี้เราอธิบายใช่ไหมว่าเราอยากจะฝึกเป็นตัวของโอคุริแคปครับผมเป็นม้า main ของเราในรอบนี้นะก็กดเข้าไปครับผมที่ด้านล่างสุดตรงส่วนนี้นะในส่วนของตัว main character นะครับผมนะอันนี้เลยนะคือม้าที่เราอยากจะฝึกครับพอเรากดขึ้นไปปุ๊บนะครับผมนะเราก็ดูเช็คดูนะว่าเออโอคุริแคปของเราอยู่ไหนนะครับอ่ะนี่อยู่นี่ครับโอคุริแคปนะครับกดเข้าไปปุ๊บอันนี้คือในส่วนของ main character แล้วนะจากนั้นครับผมนะเราก็จะมาในส่วนของม้าที่จะเป็นตัวของสืบทอด skill ของเราครับเรามีม้าตัวไหนในดวงใจไหมที่อยากได้ skill เป็นตัวเริ่มต้นนะอ่ะผมก็แน่นอนผมอยากได้ใช้ตัวของไทกิชัตเติลครับนะอ่ะผมอยากได้เพราะว่า skill น้องแกมันแรงแล้วก็ใช้งานได้ดีกับโอคุริผมก็เลือกมานะครับผมนะอ่ะไทกินะครับผมขึ้นมาปุ๊บนะครับนะ อ่ะพอไทกิขึ้นมาปุ๊บนะครับผมนะอีกตัวหนึ่งเอาเป็นใครครับผมนะสมมติเราเลือกเป็น Special Week ก็แล้วกันนะสายวิ่งนำเหมือนกันนะครับผมนะสายวิ่งนำเหมือนกันปุ๊บนะครับผมนะถามว่ามันได้ไหมเดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวเราดูผลรวมก่อนนะครับอ่ะ อ่ะแน่นอนครับผมว่า skill พวกนี้สามารถใช้กับโอคุริครับได้ครับผมนะแต่ว่ามันมีในเรื่องของความสัมพันธ์ตัวละครครับถ้าเกิดความสัมพันธ์ตัวละครของเราครับผมนะตัวส่วนนี้ไม่สามารถเป็นวงกลมซ้อนกันสองอันได้นะครับผมนะอันนี้จะมีปัญหาแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่ามันจะสืบทอด skill ออกมาได้ไม่สุดดังนั้นครับผมเราต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมนะให้ค่าความสัมพันธ์ตัวส่วนนี้ให้เป็นวงกลมซ้อนกันสองอันให้ได้นะโดยเราสามารถกดในส่วนของเครื่องหมายหัวใจนะครับผมนะตรงส่วนนี้ได้นะครับนี่เครื่องหมายหัวใจตรงส่วนนี้พอเรากดขึ้นไปปุ๊บนะครับผมนะปุ๊บมันจะมีการบอกครับผมว่าถ้าเกิดเราเลือกโอคุริครับครับผมนะเป็นตัวที่ดีที่สุดครับผมนะตัวละครที่มีค่าความสัมพันธ์ครับผมที่ดีที่สุดของโอคุริครับตอนนี้ก็คือตัวของวอดก้านะครับผมนะกับตัวของการ์ดวันเดอร์นะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเลือกในส่วนของการ์ดวันเดอร์นะครับผมกับวอดก้าขึ้นมาเริ่มต้นส่วนนี้ค่าความสัมพันธ์ตัวส่วนนี้ก็สูงขึ้นแต่เราก็อยากได้ skill ครับผมของไทกิชัตเติลเหมือนกันดังนั้นเราจะเปลี่ยนแค่ตัวของ Special Week ครับเป็นแค่ตัวของวอดก้านะครับนะ อ่านะครับผมนะ แบบหนึ่งนะวอดก้า อ่ะนี่ครับวอดก้านะครับนะอ่ะทีนี้ครับผมค่าความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับผมนะก็จะขึ้นเป็น เจ็ดสิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะแต่มันยังไม่พอนะครับผมมันต้องการอีก แปดสิบ แต้มนะครับผมนะถึงจะสามารถเป็นวงกลมสองซ้อนกันสองอันได้ดังนั้นครับผมเราก็ต้องไปแก้ไขในส่วนของรุ่นปู่กับย่านะครับผมนะก็คือเขาบนอันส่วนนี้นะเราก็สามารถครับผมกดเครื่องหมายตรงหัวใจตรงส่วนนี้เหมือนเดิมกดขึ้นไปครับผมนะทีนี้มันก็จะมี choice ให้เราเพิ่มมากขึ้นครับโอคุริแคปครับผมกับวอดก้านะครับนะตัวละครที่สามารถครับผมเพิ่มสายใยขึ้นมาสูงสุดครับผมก็จะมีคาวาคามิปินเซตยังไม่เข้าตู้อันนี้ก็ข้ามไปก่อนต่อมาครับผมกราฟวันเดอร์อ่ะตัวนี้เข้าตู้แล้วนะก็มาเลือกในส่วนของกราฟวันเดอร์ครับ อ่า อ่าเลือกกราฟวันเดอร์มานะครับนะซึ่งมันก็ยังไม่พอครับมันยังขาดอยู่ห้าสิบเอ็ดแต้มนะครับผมเราก็มาหาต่อครับนะก็ต่อจากกราฟวันเดอร์ครับผมนะก็มีใครบ้างนะครับผมบิจิโร่ด็อกเบลยังไม่เข้าอ่าแองเดสดิจิตอลยังไม่เข้าแบมบูเมมโมรี่ค่านะครับผมไดวัสกาเลตครับอันนี้เข้าแล้วนะก็เอามาครับผมใส่ในส่วนของตัวไดวัสกาเลตครับเอามาใส่ในส่วนของตัวนี้ทีหนึ่ง อือหือ อ่ะโอเคนะครับนะ ตอนนี้ครับผมนะฝั่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต้มแล้วนะครับนะซึ่งก็ยังไม่พอครับผมมันยังขาดอีกยี่สิบหกแต้มนะครับผมทีนี้เราก็มาในส่วนของฝั่งของไทกิชัตเติลกันบ้างนะครับผมนะไทกิชัตเติลนะครับผมนะก็กดเครื่องหมายหัวใจเช่นเดิมนะ กดมาปุ๊บนะครับนะทีนี้ก็ลงมาข้างล่างครับโอคุริแคปครับผมนะผสมกับตัวคอยทีสเติลครับผมนะค่าสายใยสัมพันธ์ที่ดีที่สุดครับผมตัวแรกก็คือแอร์คอดอร์พลาซ่านะครับนะก็ใส่แอร์คอดอร์ไปครับ นะฮะ อ่าอีกอันหนึ่งครับผมนะเป็นใครบ้างนะครับผมอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวของ อ่ามารุเซนนะครับผมนะอืม มารุเซนนะครับผมหากไม่พอลองเช็คจากล่างอีกทีครับผมมีวอดก้าอยู่ด้วยนะครับผมนะมีมารุเซนมีวอดก้านะครับมีกราฟวันเดอร์นะครับนะก็เข้ามาใส่ทีหนึ่ง อืม อ่ะโอเคครับทีนี้ครับผมแต้มของเราโดยรวมนะครับผมนะก็เป็นที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับผมซึ่งก็ได้สายใยเป็นวงกลมซ้อนกันสองอันเรียบร้อยครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะปั้นตัวของโอคุริแคปนะครับผมนะซึ่งเป็นตัวหลักของเราเนี่ยและเรามีในส่วนของ skill ครับผมของไทกิชัตเติลนะครับผมนะเราก็ต้องมาปั้นในส่วนของแผงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตามนี้เลยครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการจะปั้นนะครับผมในส่วนของสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องปั้นในส่วนของกราฟบันเดอร์นะครับผมนะกับตัวของอ่าไดวัสกาเลกับกราฟวันเดอร์ขึ้นมาก่อนนะครับผมนะแล้วก็มาปั้นในส่วนของวอดก้านะครับผมนะและก็มาปั้นในส่วนของฝั่งนี้ครับผมแล้วก็มาจบที่ตัวของโอคุริแคปนะครับนะแค่นี้เราก็จะได้มาเทพๆครับผมหนึ่งตัวนะครับผมนะที่สามารถส่ง skill ครับผมที่ดีเอามาให้เราเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือในส่วนของการอธิบายในส่วนของระบบสืบพันธุ์อ่ ขอเป็นระบบแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมนะแบบง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจกันแล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะช่วยให้เราครับผมวางแผนว่าเออเราอยากจะปั้นม้าตัวไหนครับผมนะและทำการนะครับผมนะเลือกในส่วนของม้าเริ่มต้นนะครับผมเป็นไข่บ้านะครับผมนะก็ตามตรงส่วนนี้เลยนะดังนั้นเนี่ยอ่าถ้าเกิดอยากจะปั้นโอโคริแคปครับผมนะแล้วก็มี skill ของไทกิชัตเตอร์ด้วยเนี่ยคุณก็ต้องมาปั้นแผงประมาณนี้ส่วนที่เหลือครับผมก็คงต้องไปดูในส่วนของพวกการ์ด support ต่างๆนะครับผมออกมาเรื่อยๆนะประมาณนี้กันแล้วกันนะครับโอเคก็เท่านี้ครับผมในส่วนของแนวทางนะครับผมนะการปั้นม้านะครับผมแล้วก็ใช้ในส่วนของระบบสืบพันธุ์นะครับผมให้เหมาะสมก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีนะครับ